งำงำอมงำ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 ตักตักอีกหน่อยนึงตักอีกหน่อยนึงเอาเข้าปากเพราะว่างำ
เอาไปเอาไปตัดต่อดิ
งำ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 เอาเอาผักอีกผักอีกผักผักผักเอาเข้าปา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 กงำงำงำ
น้ำลายหยดย้อย
งำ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  งำ งำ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  งำงำ งำงำเอาตัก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 อืม อืมอืม
ซูมระบบ เอช ดี เลยนะเนี่ย
งำ
เห็นไม่ถึงรูขนจมูกเลย
งำ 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 วีนี่ เร็วคำสุดท้ายคำสุดท้าย อ้อยอิงเหลือเกิน
ข้างเดียวตุ๊กกินเลยอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อะไรเลียให้หมด
งำ หมดแล้วชูสองนิ้วหน่อย สดเอาไปกินแล้วเป็นคนญี่ปุ่น
พูดภาษาญี่ปุ่นดิ
Iro inma makede ro ikama singa.
จังไรแมนดิ
Nori ma ye kona na jita te no wa. No ti se ma ta na timo kone nan singa wa nan to la.
จังไรแมน